เห็น list หลุดโปรเจกต์ วันดี Original ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สองพันยี่สิบหก ที่แชร์กันว่าเน็ตแล้ว ต้องบอกว่าขนลุก line-up คือโหดมากเกาตายทุกเรื่องย้ำก่อนว่าอันนี้ เป็น list ที่เอาไปขายเอเจนซี่ต่างประเทศนะ ของจริงอาจมีปรับเปลี่ยน แต่แค่เห็นชื่อนักแสดงก็กำหมัดรอแล้วเริ่มที่ความพีคของ Trinity of Souls ที่ใส่ชื่อใหม่ดาวิกามา สาม ชื่อ คือจะเล่นเป็นแฝดสามหรือแยกร่างยังไงต้องรอติดตามส่วน The Hidden Shadows แรงงานรีเมคก็ดึงใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมาประกบเจเจพิพัฒน์อีกรอบเคมีคู่นี้ไว้ใจได้ที่เซอร์ไพรส์สุดต้องยกให้สอดสร้อยมาลารวมมิตรดาราข้ามช่องแบบตะโกนเข้มหัสวี กระทิงขุนนรงค์มาเจอกับเอิญเอิญมิ้นท์มาเบลพีซีแถมรุ่นใหญ่หมิวลลิตา แหม่มคัทลียามาครบอีกเรื่องที่น่าจับตาคือ My Tutor is a Protector ได้มุกดานรินทร์รักมาคู่เอมสันเพชรคือ จึงมากสายเดือดต้อง The Bangkok Gangster รวมแก๊งเท่จี สุทธิรักษ์ไบร์ทนรภัทรกิ๊กสุวัจนี ก้อยอรัชพร และ Whisper of Desire ที่ดึงเทศไมรอนมาเจอฟิล์มธนพัฒน์เพิร์ดวีรินสา และที่ฮือฮาสุดคือ Girl from Nowhere เด็กใหม่ซีซั่นสาม มีชื่อเบกกี้รีเบคก้าโผล่มา ถ้าจริงคือปังแน่ส่วนเรื่องอื่นๆ อย่าง Juliet Flower Boy และ The Last Duel ก็รอเปิดตัวเต็มๆ ได้เลยปีหน้าช่องวันเอาเรื่องจริง